สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 22 มกราคม ปี 2567 นะครับผมมาอยู่กับในส่วนของฐานธุรกิจครับอัปเดตเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับผมนะวันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจครับ กู้เงินเพื่อแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทส่อแท้งนะครับกรณ์ จาติกวณิชอดีตรมว.คลังแสดงความคิดเห็น กู้เงินเพื่อแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทคงไม่เกิดขึ้นแม้รัฐบาลยืนยันจะเดินหน้าต่อก็ตามนะครับ วันที่ 21 มกราคม ปี 67 นายกรณ์ จาติกวณิช อดีตรมว.คลัง ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กกรณ์ จาติกวณิชกรณีการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะครับโดยระบุว่านะครับการกู้เงินมาเพื่อแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทคงไม่เกิดขึ้นแล้ว แม้ว่าทางรัฐนะครับซึ่งก็เป็นพรรคเพื่อไทยยังคงระบุว่าจะเดินหน้าต่อก็ตามนะครับอดีตรมว.คลังระบุว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ตั้งแต่พรรคเพื่อไทยประกาศออกมาก่อนการเลือกตั้ง โดยหลากหลายเหตุผลครับที่ไม่ต่างกับผู้ที่ออกมาคัดค้าน โดยได้ขยายความว่า ในแง่การเมืองเนี่ยนะครับซึ่งก็คือการหาเสียงในลักษณะนี้ มีแต่จะทำให้บ้านเมืองแย่ลง ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการใช้เงินกู้ที่ไม่คุ้มค่าทางเศรษฐกิจ ในแง่กฎหมายรัฐธรรมนูญและพรบวินัยทางการคลังชัดเจนมากว่าทำไม่ได้ครับ ผมถอยจากการเมืองมาแล้วนะครับก็ไม่อยากออกตัวมากแต่บางเรื่องที่ผมถือว่าพอมีความรู้และประสบการณ์ และเป็นเรื่องที่มีผลใหญ่หลวงกับบ้านเมือง ผมมีส่วนได้ส่วนเสียในฐานะประชาชนคนหนึ่งผมจึงขอแสดงออกนะครับนายกรสรุปว่าหลังจากที่ได้อ่านความเห็นคณะกรรมการปปช.ทำให้สรุปได้ว่าประเด็นสำคัญที่สุดก็คือผลสรุปว่า สภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันไม่อยู่ในเกณฑ์วิกฤต เมื่อไม่วิกฤตก็ไม่เข้าเกณฑ์ตามมาตรา 53 ที่จะออกกฎหมายกู้เงินแบบนอกงบประมาณดังนั้นเมื่อปปช.สรุปตามนี้หากรัฐบาลเดินหน้าต่อไปก็จะเสี่ยงมากนะครับพรรคเพื่อไทยอาจจะยังกล้าเดินหน้า แต่ผมไม่คิดว่าพรรคร่วมจะเอาด้วย ทางการเมืองนโยบายนี้เป็นของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ของพรรคอื่นๆถ้าทำได้และทำดีพรรคเดียวที่ได้ประโยชน์ก็คือพรรคเพื่อไทยต่างกับนโยบายอื่นนะครับที่ก็มีคนคัดค้านมากมายเหมือนกันนะครับเช่นแรนบิดนะเพราะนโยบายนี้พูดไว้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลลุงตู่ พรรคร่วมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐจึงมีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่ภูมิใจไทยที่มีความเป็นพรรคภาคใต้มากขึ้น ก็ไม่อยากคัดค้านเรื่องนี้ประชาธิปัตย์นะครับที่เป็นฝ่ายค้านก็ยังไม่มีท่าทีเรื่องนี้ที่ชัดเจนเลยนายกรเชื่อว่าแจกเงินดิจิทัลนะครับหากล้มไปพรรคร่วมแทบทุกพรรคจะโล่งอก เพราะไม่ต้องเสี่ยงอีกทั้งปัญหาตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนะครับแต่หากล้มหลังผ่านครม.
หรือผ่านสภานะครับไปแล้ว พรรคร่วมจะมีปัญหาด้วยเพราะต้องร่วมรับผิดชอบ ในกรณีพรบเงินกู้2ล้านล้านบาทนั้นแม้ศาลรัฐธรรมนูญ ได้วินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญแต่ไม่ได้ส่งผลให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบเนื่องจากคณะนั้นยุบสภาไปแล้ว และรัฐบาลอยู่ในนะครับสภาพรักษาการครับช่วงที่พรรคประชาธิปัตย์ครับยื่นร้องเรียนพรบฉบับนั้นกับศาลรัฐธรรมนูญ เราก็ยื่นด้วยเหตุผลที่ไม่ต่างกันกับข้อสรุปล่าสุดของคณะกรรมการปปช.ก็คือการออกพรบครับในกรณีที่ไม่เร่งด่วนจำเป็นทำไม่ได้ต้องใช้เงินในพรบงบประมาณเท่านั้นวงเล็บซึ่งตอนหาเสียงเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองก็ยืนยันว่าจะทำตามนั้นนะครับ ที่สำคัญผู้ที่ร่วมลงนามยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับวันนั้นมีทั้งสสทั้งรัฐมนตรีและรวมไปถึงแม้แต่หัวหน้าพรรคของพรรคร่วมรัฐบาลชุดปัจจุบัน จึงเชื่อว่าเรื่องนี้คงไม่ได้ไปต่อเพราะเรานั้นเนี่ยตระหนักเป็นอย่างดีว่าการออกพรบกู้เงินลักษณะนี้เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ วันนี้ครับมีพรบวินัยทางการคลังมาย้ำประเด็นเพิ่มเติมและยังมีความคิดเห็นปปช.ครับที่ไม่เห็นด้วยอีกต่างหากนะครับอดีตรมว.คลังนะครับคาดว่าพรรคเพื่อไทยกำลังหาทางลงซึ่งเพียงบอกว่าเคารพความเห็นและความกังวลของทุกฝ่ายโดยจะเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยวิธีอื่น โดยให้มีความสำคัญสูงสุดกับการแก้ปัญหาหนี้สินของประชาชน การฟื้นฟูลงทะเบียนการยกระดับมาตรฐานการศึกษาของเยาวชนไทยและการส่งเสริมให้มีการแข่งขันที่โปร่งใสและเป็นธรรมในทุกภาคธุรกิจครับผมว่าถ้าออกมาอย่างนี้ครับรัฐบาลเนี่ยจะไปต่อได้อย่างมั่นคงแต่ถ้าดันทุรังรัฐบาลจะมีปัญหาซึ่งหมายความว่าประเทศก็จะมีปัญหาและถ้ายิ่งจบเร็วครับก็ยิ่งจะมีผลเสียน้อยกับทุกฝ่ายครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับจากอดีตรมว.คลัง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็น นะครับในเรื่องนี้โดยตรงนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มาอัปเดตเสริมเพิ่มเติมกันให้กับทุกท่าน ได้เห็นภาพนะครับกับรายละเอียดโครงการนี้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวติดตามกันต่อว่าแนวโน้มหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรขั้นตอนเป็นแบบไหนซึ่งก็แน่นอนครับคลิปก่อนหน้าทางด้านของท่านนายกนะครับก็มาอัปเดตนะครับในเรื่องของการเลื่อนไทม์ไลน์ของโครงการนะครับแจกเงินดิจิตอล10,000 บาทไปนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตกันให้ท่านเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ